วัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับตำบักหุ่งยำแลงค่ะ มา มีกุ้งแล้วค่ะ กุ้งตัวบักใหญ่เด้อค่ะกระปูจะใส่คะเดี๋ยวหาก่อน มาค่ะ
ไม่เสียง
บ่มีหยังดอกค่ะ มีแต่ตำบักหุ่งน่ะมันใดก็ได้ค่ะ เนี่ย ดูเด้อค่ะ
อย่ายกสูงหลาย
มา เดี๋ยว มาพี่น้อง พี่ป้านาอามันนำตะกันเด้อค่ะเด้อมากิน
อืม
อันนี้กระเพาะหมูนะค่ะกระเพาะหมูย่างงานผักก็มีหลายอย่างนะคะแค่ลงแครอท หัวหอม ทูนค่ะทูน ผักซี่เด้อค่ะผักซี่ อันนี้ก็ผัก
อย่ายกสูงหลายค่ะ เอามาใส่หน้ากล้องพี่ค่ะ
อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อุ้ย มา มาเด้อพี่น้องมา อันนี้ก็ ทานตะวันค่ะยอดทานตะวันนะคะ
ยกสูงมองไม่เห็น
นะ
บอกว่าจะยกสูง
ต้นแซ่บค่ะนะ กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ แซ่บ แซ่บแบบค่ะ ทั้งกะเลียง ทั้งพริกจินดา
เอาจาน
ทั้งพริกแห้งค่ะ มา
ขอบคุณพี่น้องแน่200
มา
อร่อยครับขอบคุณ
พี่ป้านะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้
เอาช้อนเหรอ
อ มากินกับครอบครัวพระแซ่บอันนี้กับชาแนลกับมื้อนี้กับมะ แกมน้ำค่ะ
ข้าวเหนียวไหม
ขอบคุณพี่น้องนะ
ฮะ
200ตับแล้วขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจกันค่ะ200ซับแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่มันให้
ค่ะ
ใครเอาข้าวมา เอาไว้เถอะ
นะ
ก็มานี่มา นอนลงตรงนี้นอนลง ไปไหน
เข้าบ้านมั้ง
ไปบ้านเหรอ
กับ
หิวข้าวเหรอ
นี่ค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ
ยั่วๆค่ะมา อันนี้กระเจี๊ยบ มาแล้วครับ
โอ้
เย็บดิ
เอาไปใส่หน้ากล่องเลยครับ
อื
ผม
ม
ยกจานมาให้ที
ว้าว
อ่ำ
ตะกี้มากินปูอยู่แป๊บนึงหรอคะ
อืม
อร่อย
อืม
เนื้อหวาน
อร่อย
ทำอย่างดี
อืม
ไปเอามาจาก เรืออวนเนาะ ไปเอามาน้ำเรืออวนเนาะ ตำไป
พริก100 เม็ดเหมือนเดิมค่ะ
หวานเนาะหอมหัวใหญ่หวาน
อืม
หอมหัวใหญ่หวาน
อืม
หอมแดง
หอมแดง
ของแขกก็เรียกของแขก
กุ้งกับหวานค่ะ หวานจ้วยเหรอ
โอเค ได้เจ๊ค่ะเอา ก็ส่งอันนี้ให้มันบอกอะไรเจ๊
ไม่ส่งไปให้หนู โทรศัพท์ต้องเคยอยู่กับหนู
เอาเหรอ
แบบ มาค่ะ พริก100 เม็ด
มาฉลองหวยกิน
หวยก็มาถือแล้วพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่กันเลย
กูล้างอยู่หวีกูเอาออกมาทุกอันกูล้างอยู่
อืมมามามาอืม อืม
อ่ะเนี่ยน้ำก็ซดเอา
อันนี้
แต่เตือนนะ
อันนี้ฉลอง200 ซับใช่ไหม
ค่ะ
แต่เตือนไว้ก่อนนะอันตรายนะ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ดูน้ำส้มตำก่อน
ส่วนไม่ได้หรอกค่ะน้ำส้มตำ เพราะว่า ท้องไม่ค่อยดีค่ะ
ระวังตกน้ำกันนะสองคนน่ะ
อืมครับแบบเนาะ จับบักกับพี่น้อง
แซ่บค่ะค่ะเผ็ดอยู่ว่าบ่ได้ค่ะ
หืม
เผ็ดอยู่ค่ะตอบไปได้ค่ะ
อืม ครอบครัวค่ะ ครอบครัวพระแซ่บ
นี่ยังไม่หมดนะบอกเลย ยังไม่หมดนะ ยังไม่ดี
น้ำมาเบิดหรอกค่ะเพิ่งหมู่บ้านหรอก ไม่ได้ทายเบิ่งให้เบิ่งค่ะการล้าง ก็ไปกระเพาะ ไป แซ่บเป็นตะไนค่ะพี่น้องเอ้ยมามามา
อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความเผ็ด เผ็ดหลายก็เก้ามันเนี่ย
เครื่องเคียงมันเยอะ แม่กุ้งอ่ะกุ้งหลบอยู่ตรงเนี้ยตัวใหญ่ๆๆๆเงี้ย มันเนี่ย
แต่ว่าเผ็ดมันก็ประจำนะกินกับกุ้ง
โอ้ยกินของกับพวกของดิบต้องมันต้องเอาอย่างนี้แหละเข้ากัน
แบบ
เนี่ยในจ๋าเลยรู้รสชาติเลย กินแล้วหยุดไม่ได้
ค่ะ
จ๋า จ๋าที่มาเนี่ย กินแล้วหยุดไม่ได้รู้รสชาติเลย
มาค่ะนี่ปู
เมื่อวานงานเมื่อวานนึง มา
กระดาษนะคะ
ดูนาคาเฟ่ งานมาเที่ยวดูนาคาเฟ่
อืม ไม่ได้
เมื่อวาน เกิดการโอ้ยเมื่อวาน
อุ้ย รสชาติไหมค่ะ สุดยอด เผ็ดตายคืนเลยค่ะ ทำหูน้ำตาแล้วค่ะเด้อ
อิหยัง
จามเลยนะ
เปิดใหม่เปิดใหม่
เนาะ
มามา
ข้างในก็ไม่เข้าเนื้อเราต้องให้มันเข้ากัน มันจะแข็งหวาน
มาเด้อยายเตี้ย
ใส่ไปเยอะเตี้ย ไอ้นัดนะ
ยายเตี้ยมากินตำหุ่งข่อยเด้อ เพจเจ๊เตี้ยน่ะ สองแม่ลูกน่ะ มามา
ใส่
ฮะ
สิวกันบ่
เจ๊เตี้ย เจ๊เตี้ยเจ๊เตี้ย มากับลูกมา หวานกระป๋องน้ำใหม่มือยืดกระบาดมือพี่น้อง สุดยอด แซ่บ
เจ๊สายโทรหาเขาบ่ล่ะจ้ะ หลังจากเล
โทรมาเที่ยหนึ่งอยู่
ขออกแล้ว
หลังเลิกเล่นโทรมาแล้ว
น้ำเขา
เลขอีหยังมันเป็นบ้าออกเบิ่นทั้งบนทั้งล่าง เห็นมันกินคนค่ะ
ที่จริงคนมันก็มีคนถืออยู่แล้วค่ะ
เห็น8มาแล้วอุตส่าห์ดีใจนะนึกว่าจะเป็น86 80ให้เนาะ
86 7 4 6 8ไม่ได้ด้วย ไม่มีลอตเตอรี่ไม่มีเลย
หนูซื้อ80กับ86
อุ้ยไข่ค่ะไข่ ไข่นะค่ะเดี๋ยวก่อน แสบมือ
ไข่ในกระดอง เต็มเลย
ฟินเวอร์ ไข่
หนู ไปเล่นข้างนอกกันลูกไป
แซ่บ แซ่บอีหลี
มันตัวใหญ่เป็นตาย้านเนาะ
ไหน
ปูกับตัวใหญ่กุ้งกับตัวใหญ่ เอาสิ หมูมาแล้ว
มา ก็เอาอันกระเพราหมูอีกก่อน
นี่ก่อน
แต่นั่นกับน้องอ่ะ
เนี่ย
แม่งไหนลุ้มไปล่ะ
แปลงละ
เอากันไก่เดี๋ยวเธอ
กรรไกรแต่อยู่ใน ที่ยังตัดอยู่
เนื้อปูก็หวานหวานค่ะพี่น้อง กุ้งก็หวานค่ะ สด
เพิ่นมาเยี่ยมชมบ้านเฮาเด้อ ย้ำกลับไปเยี่ยมชมบ้านเพิ่นจะบอก
มาเยี่ยมชมมาแวะชมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี่จะเขาไปแวะชมบ้าน
FC
FC นำกันค่ะ แล้วสิแวะเขาไปเบิ่งอยู่ค่ะไปเยี่ยมชมบ้าน
เพิ่นกินแต่ละบ้าน
อันยังกินแต่ละบานละบานโอ้ยเป็นแต่แซ่บแซ่บทั้งนั้นแหละค่ะ
แต่มันเพิ่งเผ็ดๆนี่ใส่หมูต้องเค็มๆเนาะ
กินเค็มอีกแล้ว
เค็ม
เดี๋ยวแต่
ยังตัดกัน ยังเค็มยังกิน
อืม
ว่าเหลือตนไตได้บ่
แม่ อืม แซ่บ อุ้ยเหนียวค่ะ
อืม ก็ตัดเอา
เดี๋ยวเอาตัดแล้วนะไป
อ่ะ พอแล้วค่ะนี่
พอดี
อือ กระเพาะหมูค่ะ
อืม
แซ่บ
มันก็เปิดน้ำปลามา
อืม ผัก มาค่ะ อืมแซ่บแบบ มามา พี่น้อง พี่ป้าน้าอา
อืมเราตัดเอาแบบนี้
มันเหนียว
ทำให้คนถึงที่นี่
เอารุดเนี่ย
อืม
ฟันปลอม
ปวดฟันนี่
อืม อืม
อืม เก็บขาปู
เดี๋ยวก่อนแล้วค่ะ ยำจะไฟแล้ว กินบ่ถนัดปานใดค่ะ แสบมือ หยิบหยังก็บ่ถนัด อืม แซ่บ ข้าวเปล่าอ่ะบ่ได้ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณพระแซ่บ กับช่อง ก๊อต Channel ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสวัสดีค่ะ